สวยมากของจริงนะเหมือนของปลอมเลยค่ะพี่น้อง ว้าว มีสีแดงด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้สาวเลยมาช้อปปิ้งค่ะพี่น้อง ดูนี่สิคะ ดอกไม้สวยๆเต็มเลยค่ะ เขาขาย แบบ หน่อมันค่ะพี่น้อง ดูสิคะ ถูกมากเลยค่ะนะคะ ถุงละ200ค่ะนะคะ หนูว่ามันคุ้มนะคะ เพราะว่าแบบดูสิคะ มันแตกออกมาแล้วค่ะนะคะ เต็มไปหมดเลยจ้า ดูสิคะ ดอกไม้สวยๆเต็มเลยค่ะพี่น้อง แบบ ชอบดอกไหนนี่แบบเลือกซื้อเราได้เลยนี่ อุ้ยหนูเคยเห็นอันนี้ค่ะ สวยมากของจริงนะเหมือนของปลอมเลยค่ะพี่น้อง ว้าว มีสีแดงด้วย ยอด ว้าว มีสีสวยๆค่ะพี่น้อง โอ้ น่าสนใจค่ะ อยากได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ อันนี้สีชมพูค่ะ และสีม่วง โอ้ อันนี้ยังไม่เคยเห็นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะรูปเขาเป็นแบบนี้ อันนี้น่าสนใจมาก นี่โหว้าว หลายแฉกเลยค่ะ โอ้ยสุดยอด โอ้โห สีนี้ถูกใจมากครับผม สีม่วงครับผม โอ้โห อยากได้หมดเลยครับ โอ้ ถูกใจทุกดอกเลยครับผม ทำยังไงดี เลือกไม่ถูกเลยค่ะ ชอบทุกอันค่ะ โอ้ อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย โอ้ my god สวยมาก สวยมาก นี่เป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่สีส้มก็แบบ สวยมาก โอ้มีทุกสีจริงๆค่ะ ไม่เคยเห็นแบบดอกไม้ที่มันมีสีจี๊ดจ๊าดขนาดนี้ โอ้ ยิ่งมองยิ่งเจอของงามค่ะ โอ้นี่สีม่วงครับผม โอ้ว้าวว้าวว้าว สวยมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ชมคลิปให้สาวเลยค่ะนะคะ สาวเลยจะ ไปซื้อต่อค่ะนะคะ ไปช้อปปิ้งต่อจ้า เจอกันค่ะ บ๊ายบาย เรามาจบกับดอกสวยๆแล้วกันค่ะ สวยมากสวยมาก